ว้าวว้าวว้าว New glasses, new haircut, oh, new husband, but but same person. <laughs> เหมือนได้สามีใหม่เลยค่ะ แว่นใหม่ ทรงผมใหม่ ว้าว ว้าว
Wow.
<laughs> Yes, wow. <laughs>
Mm.
อืมหล่อจ้ะ Look handsome today.
Thank you.
You're welcome.
ครับ
วันนี้ลุงเข้าออฟฟิศนะคะ แล้วไปตัดผมมาใหม่ ไปตัดแว่นมาใหม่ อืม เป็นทางการมากวันนี้ อ่ะคดไข้แล้ว โอ้โห คดไข้แล้วจ้า งานถนัดเลยเรื่องคดข้าวเนี่ย เมนูวันนี้นะคะง่ายๆค่ะ ส้มตำ ส้มตำไทยค่ะ อันนี้คือกะหล่ำปลีผัดไข่หรือกะหล่ำปลีผัดวุ้นเส้น แล้วแต่จะเรียกค่ะ และเมนูนี้คือทำเมื่อวานนะคะ แตงกวายัดไส้ เราทำเยอะค่ะเมื่อวาน วันนี้ก็เลยได้ทานอีกรอบหนึ่ง หมดแล้วค่ะ หิวไหมคะ
Mm.
นิดหน่อย
Bit annoying.
<laughs> หิวนิดหน่อยตลอด โอ้โห ตักทีครึ่งจานเลยจ้ะ ไม่ธรรมดาเนี่ย นี่อาจจะช่วยอยู่หิวนิดหน่อย ฮะอาจจะคะ
We'll see.
อาจจะช่วยอยู่หิวนิดหน่อย ไม่นิดละแบบนี้ อ่ะหมุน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 
Bon appetit.
Cheers.
Hmm.
อืม <laughs> No chili.
No.
No. ไม่ได้ใส่พริกให้ค่ะ อืม
That's fine. Bit of cabbage.
<laughs> กะหล่ำปลีกะหล่ำปลีหัวเนี่ยนะคะ แข็งมากค่ะ ไม่นิ่ม มันแล้วแต่สายพันธุ์ค่ะ สายพันธุ์นี้แข็งมาก
Don't need chili on everything, do we?
Yeah. โอ้อันนี้คือถ้วยสุดท้ายแล้วนะคะ เราทำได้ทำได้ประมาณสองถ้วยค่ะ ถ้วยหนึ่งทานเมื่อวาน ค่ะ
And a head, and a head hum.
Yeah.
And a head hum.
Yeah. ไม่หอมเห็ดเลยนะ No หอมเห็ด No more หอมเห็ด <laughs> ลุงชอบพูดสลับราดราด ลุงกินเหมือนพระเลย You know you you eat like a monk monk in Thailand uh they eat they mix everything like that. อือฮึ
Oh, see.
จริงๆ
Okay. I don't think I'm good enough to be a monk.
<laughs> Not no because monk eat a little bit food for day.
Yeah.
Yes.
Maybe I should be a monk.
เอออยากอยากเป็นอยากไปบวชเป็นพระใช่ไหม จะได้ลดหุ่นใช่ไหม You want diet? <laughs> Good idea.
Mm.
อุ้ยอุรสโอ้ร้อน <laughs> โอ้เป่าปากแล้วทีนี้ You try this one. This one Thai style. เอามาพูดปลาร้าโอ้ยน้ำลายไหลตาม โอเคไหม
Mm.
This is I put five chili for you. แม่บ้านใส่พริกไปให้ไปห้าเม็ดค่ะ ปกติใส่แค่สามเม็ดค่ะ วันนี้ใส่ให้ห้าเม็ด My food okay today?
Yep. Jacob.
What you prefer? ชอบอันไหนคะ
All good.
โอ้ขอบคุณค่ะ
Even the somtam.
<laughs>
With your last papaya.
I make papaya salad one more time. Done.
All gone.
Yes. No more. โอ้ยมะละกอเหลืออีกนิดนึงค่ะ ตามอีกรอบนึงก็หมดแล้วค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ bye bye.